สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้นะครับเราเข้าสู่ในช่วงของ Infinite Trick by Infinite Math by พี่ปอเช่กันอีกแล้วนะครับ trick ในวันนี้นะครับเป็น trick ของการใช้ C n,r ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ C n,r จะอยู่ในเรื่องของกฎการนับ และ C n,r นั้นน่ะมันจะมีสมการที่ทำการแทนค่าค่อนข้างซับซ้อนเนาะจริงๆแล้วนะครับเทคนิคที่พี่ปอเช่จะพาทำนะครับก็คือเมื่อน้องๆนะครับเห็นว่ามันเขียนเป็น C73 เนี่ยน้องสามารถใช้วิธีการก็คือเอา 7 นะครับนับคูณถอยหลังลงไปรวมเลข 7 ด้วยนะครับเป็นจำนวน 3 ตัว นั่นก็คือ C73 เนี่ยมันสามารถเขียนเป็น 7 คูณ 6 คูณ 5 นะครับจากนั้นนะครับถ้าเราต้องหารเนี่ยให้หารด้วยตัวเลข r fact เท่านั้นนะครับนั่นก็คือหารด้วย3 fact นั่นเอง ดังนั้นนะครับตัว3 fact นะครับมันคือ 3 ที่คูณกับ 2 มันจะสามารถตัดกับ 6 ได้ แปลว่า C n,r หรือ C75 ตรงนี้นะครับจะมีค่าเท่ากับ 35 นั่นเอง เทคนิคนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับ ส่วนอีกเทคนิคหนึ่งนะครับน้องๆสังเกตไหมครับว่า จากโจทย์ข้อที่2นะครับก็คือ C74 จริงๆแล้ว C74 นะครับมันมีค่าเท่ากันกับ C73 อ้าวเรารู้ได้ยังไงนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าตัว R นะครับ ของทั้ง 2 C นี้เนี่ยมันรวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ n เนี่ยก็คือ3บวก4นะครับมีค่าเท่ากับ 7 คือมันเท่ากับ 7 เหมือนกันเนี่ยแสดงว่า 2 ค่านั้นมันมีค่าเท่ากันนะครับ ซึ่งเราสามารถเขียนแทนกันได้ ประโยชน์ของข้อนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเวลาที่เราเจอพวก C n,r ที่มีค่าเยอะๆ การที่เราจะนับถอยหลังลงมาเยอะๆเนี่ยมันค่อนข้างยาก เราเลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับให้มันเล็กลง ดังนั้น C74 เนี่ยมันสามารถเขียนเป็น C73 ได้นะครับและผลลัพธ์ของคำตอบก็จะเท่าเดิมนั่นเองนะครับก็คือ 35 เทคนิคนี้นะครับอย่าลืมเอาไปใช้กันล่ะ